อิฐก้อนนี้นะครับ กว้าง7เซนยาว20เซนนะครับมีงูเห่าอยู่ข้างในนะครับเนี่ย นี่นะ อันตรายนะครับ
หนู
อันตรายมากนะครับท่านผู้ชม ตัว ประมาณนิ้วกลางนะครับ นี่นะ อันตรายนะครับ เอาอิฐแดงมาวางไว้2 วันนะครับ
ชาวบ้านได้
งูเห่ามานะครับ เพราะในเขตก่อสร้างนะครับกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ นี่นะ ให้เด็กมารื้ออิฐนะครับ มาเจองูเห่าอยู่ในรูอิฐเล็กๆนะครับ เลื้อยไปเลื้อยมาอย่าง ตัวนิดเดียวแต่อันตรายนะครับ เลื้อยไปเลื้อยมานะครับ หากที่บ้านมีอิฐแบบนี้นะครับถ้าจะหยิบจะอะไรก็ต้อง ดูให้ดีก่อนนะครับเพราะว่างูเห่าตัวขนาดนี้สามารถเข้าไปอยู่ในรูอิฐได้นะครับ อิฐรูนิดเดียวนะครับ แต่ตัวโตกว่านี้ก็สามารถเข้าไปอยู่ได้นะครับ
มันว่ากูตายตัวทิมร่างกู
ล็อกไว้แล้วนะครับ คลิปนี้คือถ่ายเตือนภัยเฉยๆนะครับ สวัสดีครับ